สวัสดีค่ะ หมอออมนะคะ วันนี้หมอนะคะก็มารีวิวฟิลเลอร์ใต้ตาตัวเองค่ะ จะเห็นได้ว่าใบหน้าทั้งสองข้างนะคะ หลังฉีดแล้วก็ก่อนฉีดเนี่ยมีความแตกต่างมากเลยนะคะ ใบหน้าก่อนฉีดก็จะดูหน้าโทรมแล้วก็ดูตกลงนะคะ ร่องแก้มดูลึกอยู่ มุมปากดูตกนะคะ ใบหน้าหมอนะคะ ตอนแรกก็คือมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับใต้ตาลึกนะคะ ดังนั้นหมอก็ใช้ฟิลเลอร์ในการเติมเต็มค่ะ ใช้เทคนิคโดยการ lifting up ยกขึ้นนะคะ เพราะว่าหมอมีใบหน้าตกเลยทำให้ใบหน้านะคะ ดูยกขึ้นแล้วก็สวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ค่ะหลังจากที่ฉีดแล้วก็จะเห็นได้ว่าใต้ตาหมอนะคะ ดูเต็มขึ้นจากปกติที่ตาลึกๆนะคะ ตอนนี้ใต้ตาดูสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังทำให้ร่องแก้มดูตื้นขึ้นอีก มุมปากดูยกขึ้น จะเห็นได้ว่าหลังทำทันทีนะคะ ก็คือใต้ตาเนี่ยดูเต็มขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือใบหน้าดูยกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ร่องแก้มดูตื้นลง มุมปากยกขึ้นนะคะ ก็เทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคการ lifting up โดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะ ก็จะทำให้เราดูสวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ